สำหรับเวลานี้ท่านหลายได้พากันสมาทานและกระมรมฐานแล้วสับว่าอิมาหังพระกวาตะภาวังตุมหากังปริจฉามิซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับท่านที่นักปฏิบัติเพื่อความดีจะเป็นพระก็ตามเป็นเองก็ตามอุมบาสกุมบาศิกาก็ตามจำ่อยคำนี้ไว้ให้มันจีจำแล้วจิตก็ต้องคิดต้องทำตามด้วยคำมั่มอบกายถวาย้ชีวิต นั่นหมายถึงว่ายอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสั่งก็ได้กับสียงเอวินัยก็ดีสียงก็ดีเป็นคำสั่งที่พระพุทธเจ้าให้ทรงละเว้นจากความทั่วเบื้องตนอันนี้ขอบันดาท่านพุทธศาสน,นิกชน ตั้งบีสุสมันในนุบาสุมบาสิกาตั้งใจไว้ให้มันว่าถ้าเราละเมิดศีลมันเป็นของไม่ดีเป็นปัจจัยเกิดความเร่าร,ร้อนอี่ประการหนึ่งรากเหง้าของกิเลสไม่ได้แก่ความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ดีหรือว่าความโลภ โลภอยากจะมีทรัพย์สินเพิ่มพูนทรัพย์สินให้มากมายก็ดีความโกรธความเพียรบาทจองร่างจองผลานซึ่งกัอะไรกันก็ดีหรือรว่าหลงตัวเราจะไม่ตายหลงตัวเราเป็นคนดีไม่ใช่คนเลวคนดีส <c oughs> ิ่งทั้งหลายเหล่านี้อง์สมเด็จพระจิาสีบรมศาสดาสมมาสุพเดเจ้า ทรงให้เราละเสียฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่ประกาศต,ตนไว้ามาหังพระกวาตภา,าวังตุมหาการปริจชามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบก,กายถวายชีวิตแต่โองสมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าจงพยายามอดกลัน้นความรักในระหว่างเพศ รูปเสียงกลิ่นรสตัสัมผัสความโลภอยากจะร่ำรวยความโกรธความหลงคำว่าอดกลั้นีหมายความ,ม,าม,มว่าท,าทําจิตเป็นสมาธิได้แก่รมเป็นชณนฌานโลกีมีอมน้าแค่อดกลั้นเท่านั้นอันดับต่อไปเมื่ออดกลั่นได้แล้วก็พยายามห้าหันกินเลสทั้งสามรายการที่เรว่าสี่ข้อนี้ ราคะกับโลภะโลภะ,ะมีสภาพอันเดียวกันที่ผมพูดแยกออกไปก็เพื่อความเข้าใจเท่านั้นพยายามห้ามหันมาให้มันหมดสิ้นไปจงทำตัวทำใจให้รประกอบไปด้วยความสุขในได้านของความหวังว่าท่านหลายคงจะไม่ไม่ลืมบทข้อนี้ ซึงว่าแทนที่เราจะว่าเป็นประเพณนะีมันเสียงเวลาเปลา่าชีวิตของเราล่วงไปล่วงไปทุกวันทุกวันมันใกล้ความตายเข้ามาทุกๆฉะนั้นขอท่านนันหลายจงโสไว้สิ่งความทสิ่งใดที่มันชั่วมาแล้วก็มันแล้วกันไปอย่ารือฟื้นคืนมันขึ้นมาเพราะความชั่วมันเป็นปจัจจัยของความทุกข ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้บรนนามท่านใดท่านหนึ่งเพราะขึ้นชื่อว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ที่ไม่เคยทำความชั่วไม่มีเวลานี้เราเข้ามาอยู่ในเขตพระองค์สมเด็จพระพินสีบรมศาสดาสมมาสัพธิจ้าวเป็นเขตของความดีเราก็ควรจะทรงความดีให้เต็นภาคภูมิ นี่อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่นักปฏิบัติที่จะทำได้ดีจริงๆนะเขาไม่ลืมคำนี้ให้คำนี้มันกล้องอยู่ในจิตทุกเวลาเมื่อมันกล้องแล้วเขาก็จับจริยาอารมณ์ของจิตว่ามันชั่วตรงไหนจิตเรามีความรักในรูปสิ่งกลิ่นรสสัมผัสหรือเปล่าจิตเรามีความโลภหรือเปล่า จิตเราม er ีความโกรธความเพียาบาาจองล้างจองผลาญบุคคลอื teachers, ่นหรือเปล่าจ <c oughs training> ิตเรามีความหลงในความประพฤติชั่วข้างในตัวคนเราที่เข้าใจว่าเรากระพฤติดีหรือเปล่าทุกวันนี้เราคอยจับดูอารมณ์ของจิตตามระบาลีที่กล่าวว่าอัตนาโชทยตานาคุณแปลเป็นใจความว่าจงกล่าวโทษโทษโทษความผิดตนเองไว้เสมอ อันนี้เราคิดไือเปล่าเราคิดว่าเราดีถ้าเราคิดว่าเราดีเมาาื่อไรเราก็เลวเม,มาาื่อนั้นต่อจากนี้ไปคจยพูดานนาพาถึงนาปานุสติกรรมฐานเวลานี้เรากําลังศึกษานาปา,านุสติกรรมฐานและสิ่งที่ผมพูดมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมามันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า บางท่านจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวไม่ข้องกันเลยแต่ความจริงมันเกี่ยวมันเกี่ยวตรงไหนเกี่ยวตรงที่ว่าถ้าเราสรงอาณาปาลุสติกรรมฐานได้กรมมฐานนี้มีมีเครื่องหมายโดยเฉพาะลมให้ใจเข้าออกนั่นลมให้ใจเข้าออกที่ส่วนมากคนเราเกิดมาแล้วไม่ได้สนใจกับลมเพราะว่าร่างกายมันทํางานของมันเป็นปกติ ถ้าหากว่าเราไปสนใจกับลมแต่รู้ลมเข้าลมออกอยู่เป็นปกติอารมณ์ของความหลงในกามมาคุณห้ามไม่ก็ไม่มีอารมณ์มันมีความหลงไปในเรื่องข้งความโลกไม่ก็ไม่มี <c oughs> จะหลงนในความโกรธความหลงมันก็ไม่มีเพราะาจิตมันติดงานคือรู้ลมเข้าลมออก เป็นนวัตจิตของท่นานเป็นฌานสมาบัติเมื่อฌานสมาบาัติเกิดขึ้นปัญญามันก็เกิดเพระเาะได้โปรดทราบที่ไม่สามารถจะทําปัญญาให้ดีขึ้นได้เพราะใจของท่านไม่เป็นสมาธิปัญญาที่มันดีขึ้นได้มีอะไรที่เราจะรู้ปัญญาดีปัญญาชั่วก็จิตของเราเข้าไปวัดกับอารมณ์ของ หอมพระสูดาบันความจริงเรื่องนี้เราพูดย้ำกันไปยังกันมาฟังกันทุกวันผมเห็นว่าเป็นของไม่ยากสาหรับคนดีแต่เป็นของหนักสำหรับคนเลวโปรดจำไว้ด้วย <c oughs> ว่าคำว่าประสูนาบันเป็นของไม่ยาก เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาก็ได้พูดเรื่องของพระโสดาบันวันนี้เราย้อนถอยหลังไปสักนิดหนึ่งว่าเวลานี้เราทรงความเป็นประโสดาบันได้แล้วหรือยังหรือว่าจิตของเรายังวุ่นวายอยู่กับความชั่วคนที่มีรมจิตไม่วุ่นวายกับความชั่วนั่นก็คือพระสดาบัน พระโสดาวันมีอะไรนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์โดยไม่สงสัยในคาําสอนสอนของท่านมีศีลห้าเป็นบอยมีศีลห้าบริสุทธิ์จิตรักพระนุภานเป็นอารมณ์ยอมรับนับถือกฎคุณธรรมดามากขึ้น หมายความว่าความหวั่นไหวในโลกธรรมแปดประการมีน้อยใครเขา,ายันด่าจะว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาใครเขาจะชมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอะไรก็ตามมันมาก็ธรรมดาบัรหมดความหวั่นไหวของพระโสดาบันยังมีอยู่บ้างแต่ว่าพระโสดาบันก็มีความอิจใจ ที่คิดว่าเราเกิดแล้วในชาตินี้ไม่เสียที่เกิดเราสามารถจะรวบรวมความดีไม่ได้ทุ้งหนึ่งสกายทิฐิแบบเราก็ได้แก่ไม่เมาในชีวิตคิดว่าเราจะต้องตายเมื่อเราจะต้องตายก็ต้องหาทางสร้างความดีใช้ปัญญาพิจรารณาคำสอนของโอสมเด็จพระนสี จะต้องมีความเข้าใจไม่สงสัยอย่างนี้เรียกว่าเคารพในพระพุทธเจา้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์เมื่อไม่สงสัยก็ตัดใจตรงลงเฉพาะด้านของความดีคือมีศีลบริรสุทธิ์เฉพาะครวาตมีศีลห้าบริสุทธิ์สมณีนนมีศีลสิบบริสุทธิ์พระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์ จิตมีความรักพนิพานเป็นอารมณ์คิดไม่อย่างเดียวว่าตายคราวนี้จุดที่เราจะไปนั่นเราต้องการพนิพานอารมณ์ขัน้นต้นก็ไม่โสนดาวันเพียงเท่านี้มันยากนะเลยในความจริงสำหรับคนชั่วยากสำหรับคนดีไม่ยาก ราะว่าคนชั่วนะจะสอนยังไงก็ตามก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ฟังแล้วก็ฟังเฉยๆมีความทํานองตนคิดว่าตนเป็นคนดีเป็นปกติไม่ได้มองความชั่วของตัวนี้สำหรับการที่เราจะทำให้ศีลบริสุทธิ์นึกที่ความตายเป็นอารมณ์ไม่สงสัยในคำสอนข,งของค์สมเด็จพระสมรัสมสมาสัมพุทธเจ้า เวลานี้เราจะเริยนอาณาปานุสติกรรมฐานเราก็ไม่ต้องไปสนใจกับอะไรใช้อนาปานุสติกรรมฐานเป็นวิปัสนาญาณเครื่องควบคุมอาณาปานุสติได้แก่การนึกถึงลมให้ใจเข้าหัยใจออกถ้าจะภาวนาก็ภาวนาว่าพุโธ เวลาให้ใจเข้านนกว่าพุธเวลาให้ใจออกทวัตโถนมืเป็นความต้องการของเราที่จะสร้างความดีขณะที่เราภาวนาว่าพุทโธเมื่อรูร้ลมให้ใจเข้าออกปัญญามันเกิดทำไมจะว่าปัญญาเกิดเพราะจีเตเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิปัญญามันก็เกิดถ้าปัญญาเขาพวกท่านงหลายไม่เกิดก็สแสดงว่าจิตของท่านไม่มีสมาธิถ้าไงถามผมว่าจิตเป็นสมาธิอันดับไหนปัญญาจึงเกิดก็ต้องขอตอบว่าตั้งแต่คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตตฌานไม่ว่าสมาธิจุดไหน ปัญญาเกิดเั้งหมดถ้าปัญญาเราไม่เกิดก็จแนวจิตให้เป็นสมาธิอันนี้ต้องจำเลยครับการศึกษามีวัดเราแห่งเดียวที่รับฟังคำสอนเป็นปกติแต่ถด้ว่าเป็นที่น่าชิ่นดานยู่นิดหนึ่งบางทีเรารับคำสอนกันมากเกินไป จนกระทั่งมีใจหยาบไม่มีความรู้สึกลนะอายในความชั่วมีท่า,ารมณ์ใดๆถ้ามันเป็นความชั่วมีอยู่แล้วก็นึกถึงตรงนี้นะครับนึกว่าเราเลวจริงๆนเหมือนกับปลาที่อยู่ในน้ำจะไม่รู้คุณของน้ำนกที่จับอยู่กับต้นไม้ก็ไม่รู้คุณของต้นไม้ว่าต้นไม้เป็นที่อาศัยให้ความสุข สำหรับนกน้ำเป็นที่อาศัยความสุขสำหรับปลาแต่นกกับปลาก็มีจิตอยากมีจิตเลวมันจะรู้สึกถึงคุณของต้นไม้ในน้ําชั้นใดสำหรับคนที่มีจิตเลวก็เช่นเดียวกันอยู่กับคำสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังเป็นปกติ แต่ว่าไม่สามารถจ้ทำจิตเป็นสมาธิไม่สามารถจะส่งความเป็นประสงดาบันได้ก็รู้สึกว่าจะเป็นที่น่าตัดใจถ้าพูดตามภาษาชาวบ่านก็เรียกว่าเลวเต็มทีความเป็นพระไม่มีความหมายความเป็นเนนไม่มีความหมายความเป็นอมบาสกุมบาสิกาไม่มีความ เรามาพูดถึงคนที่มีปัญญาเวลายั้เขาจับลมหายใจเข้าหายใจออกเขาก็ยังนั่งคิดว่าร่างกายเขาเราเหนึ่ที่ทรงอยู่ได้ก็เพราะอาศัยผัดสสอาหารอาหารคือลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นสําคัญสําหรับเราลิงเวลาหาอาหารคือคำข้าวก็มีความสําคัญ มนโนสัญเจตนาหารอาหารที่เราต้องการตามมรณ์ของใจก็มีความสําคัญแต่สิ่งที่สําคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือลมหายใจถ้าเราให้ใจเข้าแล้วเราไม่ให้ใจออกมันก็ตายหายใจออกแล้วเราไม่ให้ใจเข้ามันก็ตายนั่งมองโลชีนต,ตามความเป็นจริง ว่าความตายนี่มันอยู่ที่ปลายจมูกของเราเท่านั้นมันไม่ได้อยู่ที่ไหนวันเวลาที่มันจะตายบอกไม่ได้ว่าเมื่อไรกันแน่นี่เราจะปล่อยชีวิตของเราตอนนี้ให้มันตายไป็นการไร้ประโยชน์ี่ไม่สร้างความดีมันจะเป็นการสมควรไหมการที่เราไม่สร้างความดีเราสร้างความชั่วมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข ในเมื่อชาตินี้เราทุกชาติหน้าเราจะสุขได้ยังไงวันนี้เราเลววันพรุ่งนี้มันจะดีได้อย่างไงเพราะใครก็เห็นเราว่าวันนี้เราเลววันพรุ่งนี้ใครก็เห็นหน้าเราเขาก็คิดว่าเราเลวอยู่นวเป็นนั้นว่าเราก็บรรนามตัวเราเองค่อยจับจุดที่ศีลศีลของเราบกพร่องไหมจับจุดที่กามมคุณกามคุณของเรา ู้สานไหมจับจุดที่เราโลภความโลภเรามีความโลภไหมจับจุดที่ใจอมันิดหดร,ร้ายมีความโกรธคิดประทุสร้ายคนอื่นอันนี้เราไหมจับจุดที่เป็นความหลงหลงว่าเราจะยังไม่ตายยังจะมีชีวิตต่อไปอยากจะเกือคค้อกูลกินเละเท่าไหรมากคิดว่าร่างกายจะทรงตลอดกาลตลอด,ลอดสมัย อยากท่านองตนเป็นคนดีอยากจะดีอยากจะดนอันนี้มีหรือเปล่าถ้ามีเราก็เลวนที่เป็นส่วนยอดสําหรับพระโสงดาบันเราก็หันกับไปทีไว้ที่เราจะตายแล้วนี่าหายใจเข้าแล้วเราไม่หใจออกมันก็ตายหรือว่าหายใจออกแล้วเราไม่หายใจเข้ามันก็ตายแล้วเราจะทํำยังไง ทำยังไงที่เมื่อเวลาอยู่มันถึงจะเป็นสุขเวลาตายแล้วถึงจะเป็นสุขสุขจริงๆก็คือพราะนิพพานในเวลาตายเมื่อเวลาอยู่ที่เราจะอยู่อย่างเป็นสุขได้ก็เพราะอาศัยอยู่อย่างจิตไม่ติดในโลกธรรมไม่มีรลง์ข้งความชั่วความจรงและโศนาบันยังมีโลกธรรมติดอยู่มาก แล้วก็ถอยหลังไปดูโอ้หนอชีวิตของเราคนดีชีวิตขเขาคนอื่นคนดีถ้าม,มีการส่งต่อสิเลยแย่าตายเมื่อไรก็ไม่รู้ถ้าเราคิดว่าเราจะมีอายุอยู่นานอายุอยู่นานแล้วก็ยังดูคนที่เกิดพร้อมเราแล้วก็เกิดทีหลังเราเขาตายก่อนเรามีบ้างไหม ถ้ามีก็สนแสดงว่าชีวิตของเราก็ไม่แน่นอนเหมือนกันมันจะพลันต,ตายเมื่อไราเราก็ไม่รู้อันนี้จับอนาปานใสติให้ดีที่เราหนอะลงหายใจนี่เป็นริร้วชั่วคราวสำหรับเราถ้ามันไม่ทำงานเมื่อไราเราก็ตายนีชีวิตของเราต้องตายแน่แต่ถ้าว่าถ้าปกติเรามีความรู้สึกชั่ว จะโชวต์ตรงไหนก็ตามเราปัจจุบันเราก็มีทุกข์ตายจากความเป็นคนเราก็มีทุกข์ฉะนั้นเราต้องหาความสุขขั้นต้นเสีก่อนอันดับแรกที่มหายใจเขาออกเป็นสําคัญว่าเจ้ากับเรานี่ไม่อยู่กันไม่นานไม่ช้าเจ้าก็ไม่ทํางานไม่ทํางานฉันก็ตาย เมื่อร่างกายมันตายแล้วฉันก็ต้องไปไปสู่ภพสู่ชาติตามความดีและความทุกขของฉันในการสู่ภพสู่ชาติมันจะดีไม่ได้เพราะชาตินี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ชาตินี้เต็มไปด้วยความเดือดร้อนชาตินี้เต็ไมไปด้วยความโกลวายของใจเป็นนั้นวา่านับแต่บัติที่เป็นต้นไป เราจะไม่มีความประมาทในชีวิตอารมณ์จิตของเราจะสรงไว้สิ่งความดีเมื่อจิตของเราดีเมื่อยู่ในชาตินี้เราก็เป็นสุขตายไปชาติหน้าเราก็เป็นสุขเป็นสุขตรงไหนเป็นสุขคือว่าเรามันดีถ้าเราทําความดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเข้ามาว่ามากล่าวมาติมาเตียนเรา ที่นี้ความดีจริงๆอยู่ที่ไหนผู้ให้ความดีจริงๆคือพระพุทธเจา้าในความดีที่พระพุทธเจ้าให้ก็คือพระธรรมผู้ที่นําเอาความดีคือพระธรรมมาแนะนําเราก็คือพระอาาริยสงฆ์เป็นอนว่าทั้งสามจุดนี้เราถือว่าเป็นที่พึ่งของเรา เกาะติดในพระพุทธเจา้าเกาะติดในวาธรรมเกาะติดในประสงค์ความจริงมันก่อนพระพุทธองค์เกาะติดมันแล้วติดจริงๆเกาะติดในรมนานาปานุสติกรรมฐานไม่ยอมให้ลมว่างจากนาณาปานไม่ยอมปล่อยให้ความชั่วส่วนใดส่วนหนึ่งเข้ามายุ่งกับจิตถ้าความชั่วต่างๆมันจะเข้ามายุ่งไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของเรามาติดเจนาปานาณาปานุสติ <c oughs> ติดเนลมให้ใจเข้าใจออกถ้าใ,ใจมันจะคิดเรื่องอื่นได้ยัยงไงถ้าเราจะทํางานก็จับลมให้ใจเข้าใจออกเป็นพื้นฐานให้จิตส่งตัวเอางานเป็นสรณนะเอางานเป็นทีตัวเหมือนกับพระที่กําลังทํางานอยู่นี่ภาณะที่เราใช้ในเก่าวไป สีไม่เหมาะสมพอเห็นว่าสีไม่เหมาะสมก็จงรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกคนเทนนจาความเพียงสีนี่มันดีเขาทําคนทําก่อนก็เห็นว่าสวยแต่เวลานี้มันเศร้าหมองเพราะอะไรเพราะการเวลาผ่านไปมันก็เริ่มใช้ไม่ได้ไม่ถูกกาลแลสมัยเราก็ต้องทําใหม่ให้มันดี ไอ้คำว่าดีที่เราทำใหม่มันก็ไม่ดีตลอดการตลอดสมัยสีเก่ามันสลายตัวได้เสียมได้ชั้นใดสีใหม่ก็มีสภาพแบบนี้ว่าเมื่อสีมันเป็นอย่างนั้นร่างกายเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันไม่ช้ามันก็สุดมันก็โสมมันสุดมันสมไปทุกวันมันก็สีที่พ่นใหม่มันก็เก่าลงไปทุกวัน ไม่ดีสุดสีก็ใช่ไม่ได้ชั้นใดร่างกายของเราก็เหมือนเหมือนกันไม่ช้ามันก็พังน,นี่เป็นอันว่าเรื่องของร่างกายแล้วก็อนาปาลมายใจเข้าหายใจเข้าไปแ,แล้วเมื่เราก็หายใจออกเวลาหายใจออกแล้วรายใ,ใจเข้ามันไม่ใช่ลมเก่าที่ออกไปมันเป็นลมใหม มี่ร่างกายของเราก็มีสภาพแบบนี้ความจริงความตายมันมีทุกวันเวนลาการผ่านไปเพียงใดความตายปรากฏเท่านั้นแต่ที่มันอยู่คันได้ก็อาศัยสันติคือการสสบเน่งติดต่อการติดต่อซึงกันและกันในระหว่างระหว่างระหว่างอาหาร สำหรับอาหารคือทำข้าวช่วยเชื่อมร่างกายโตขึ้นเมื่อสองตัวสำหรับอาหารที่มีความสำคัญคือผัดสาอาหารในกระลมให้ใจเขาออกเป็นการให้ชีวิตส่งอยู่แต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระบร,รมโูกกล่าวว่าไม่ชาบมันก็สลายตัวเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเกาะติดศีลเกาะติดศีลดะติดได้ยังไง กาะให้ดีจริงๆก็คือเกาะพรมมีหันสริจิตมีเมตตาความรักในคนและสัตว์อยู่เสมอไม่คิดว่าเราจะเป็นศัตรูกับใครไม่คิดว่าใครจะเป็นศัตรูกับเราเพืัอมาจิตมีความโศกสารปรารถนาจะเกื้อคูณให้คนอื่นเป็นมีความสุขอยู่เสมอเมื่อจิตมีความรักความโศกสารสิ่นขาดไม่ได้ ต่อไปจิตคือมุุตาวขามุามุตา,าคือความอ่อนอจิตอ่อนโยนไม่มีอารมณ์อิจฉาดิสยาบคุคนอื่นเห็นใครดีเพียงใดเราพอใจเพียงนั้นไม่ใช่่าไปจุเป็นน่าอิจฉาดิสยาความดีของบอคุคนอื่นเป็นนั้นว่าเราพอใจในความดีของท่าน เขาดีเราพลอยดีใจด้วยดีใจแล้วก็ทําตามเขาเห็นเขาดีเราไม่เด็ดรอ้อนเจอคนดีไม่อไรชื่นใจเมัมเ้นนะมีลักษณะขขงบอมีหรัรศีุมเมลขากวางเฉยต่อรมที่เข้ามากระทุกขะทั่าจะเป็นคํานินทาหรือคำร้นเสียงก็ช่างลาบจะมีหรือไม่มีก็ช่าง ลดยศจะมีหรือไม่มีก็ช่างมันมีแล้วมันสลายไปก็ช่างมันที่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าหากว่าจิตใจขันดานท่าหนหลายโดยทุน่นแรงจิตทรงอยู่ในพรมิหารสีเบิกการเรื่องความเป็นประสงดาบันไม่มีความสำคัญสำหรับท่านถ้ามีเพราะอะไรก็เพราะว่า เรื่องความเป็นประสงค์รดดาบังก็ไปขอเลยเพราะประสดาบันคนดีพระสิกขาคามีคนดีมีความสําคัญอยู่ที่สิ่งแต่ว่าสิ่งของเราบริสุทธ์ก็มีความเป็นประสงค์ดาบันได้นีถ้าเรามีจิตเมตตากรุณาทาง,สงเสมอการและไม่มีมุตตาวบคขาก็ตาม,ม,าามสิ่งของเราก็บริสุทธิ์แล้วก็จะนันเขบันดาท่านหลาย ที่มีความหวังดีกับตัวของท่านเองความจริงความดีที่เราทําเราทําเพื่อเราเพื่อเรามีความสุขยังขอทุกท่านหวังความเป็นประโสดาบันขอทุกคนจงอย่าเว้นนึกถึงความตายที่จะนาความดีเข้าไว้ทรงพมีหันสรให้คทุกคน เมททื่อพมีหานสีพขโดดทบทวนเพียงใดชื่อว่าท่านันหลายโสสินบรนสุ์แถมจิตอีกนิดหนึ่งว่าเราขอไปพระนิพันธ์เป็นที่สุดชีวิตนี้เป็นชีวิตสุดท้ายสําหรับเราการเกิดเป็นมนุษย์คนดีเทวันไคนดีของคนดีไม่พึงเป็นที่ปรารถนาของเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพันธ์ทับรรดาทานนลย มองเวลาที่จะพูดกับท่านเห็นว่าสมควรอยู่เวลาแล้วตอนนี้ไปขบันดาทต่ก็ตุบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูลมหายใจเข้าหาใจออกถ้าใช้รมที่เจรนาหรือภาวนาก็ได้ตามอธิทยาัย ด้นยใหขออยู่ในอริยบทตามสบายจะนั่งก็ได้จะน,นอกนก็ได้จะกินก็ได้จะเดินก็ได้ตามอริยาสายของทาง่านดีกว่าว่าทา่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควร